ไม่นะ
เพิ่นกำลังสงสัยว่าคืออะไร
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปสิพวก ไปทางนู้นดีกว่านะ ว่าแล้วเชียวว่าทำไมรถไฟมันถึงวิ่งอยู่บนรางเนื่องจากว่าเรามาวิ่งบนพื้นเรียบเนี่ยมันจะ
หยิบไปเลย
โอ้ ติดตีนแม่
หยิบไปเลยเอาเอาไปใส่รางเหมือนเดิมแม่น้องดูวนดูเมื่อกี้
ก็แม่ไม่อัดนะ
เนิร์ด ตามไปแล้ว ตามไปดูกับพี่ชุดลูกอืม เดี๋ยวพี่ชุดจะให้รถไฟวิ่งอยู่ราง ไอ้เพิ่นลือของเล่นเก่าๆของไอ้เพิ่นนั่นแหละมาให้เล่น
เสาคานแล้วเมื่อย
สวัสดีครับ
น้องเสาคานแล้วแม่เมื่อย
ดูลูกดูลูกวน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 ดู เนาะ <laughs> น่ะน่ะน่ะ ปล่อยให้วิ่งไปสิลูก อ่ะ อ่ะตกรางครับ เอาเข้ารางดีๆ
โอ้ยน้องเงิน
ท่านท่านท่านฟัง มันคืออะไรนะวัดดี กำลังเรียนรู้ รถไฟครับ เอาพี่ชุดพี่ชุดก็ยังเชิญค่ะพี่ครับ
โอ้
What is this? This is train.
จะแกะมามันมันสิห่างแล้ว ไหนๆมันสิห่างแล้วก็อย่าเฮ็ดให้มันห่างมาเด้อ
<laughs>
โง่ละ คันเอาอันนี้ออกมันสิกลายเป็นรถไฟธรรมดาที่บ่มีอันนี้ อู้เอา ขอนะ
ปูนปูน <laughs> ไอเด็กยกมือขวา
ขอหน่อยนะ
อืม แล้วพี่จะพาเล่นลูกเอาวาง
อืม
เอาวางเลยเอาวางเลยลูก ครับหนูดูสิว่ามันวิ่งยังไงดูสิ วิ่งบนรางอ่ะ ลองปล่อยให้วิ่งดูสิครับ มาสเตอร์หนูเอามาหนูก็จะมาอมมาเลียมากินเฉยๆ ปล่อยให้รถไฟวิ่งลูก นานนะ นานนะ นาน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  นานนะ อยากหูอยากเห็นมิตรสิมั่งออกซะแล้วนะ ไว้นี่ไว้มั่ง
เอามา
ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันหรอกลูกวางเลยวางเลยให้น้องเลยไม่เป็นไร
เอามา ขังไว้ในนี้แล้ว
ขอพี่ชุด
อ้าแกะโอ้
พี่ชุดครับ
ย No.